สวัสดีค่ะ ชาววันอังคารนะคะ nangmai ยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nangmai ยิปซี channel นะคะ ช่องแห่งการดูดวงทาง YouTube นะคะแม่หมอจะมาทำ random ความรักสำหรับชาววันอังคารนะจ๊ะ ความรักของคุณจะเป็นแบบไหนอย่างไร และจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ ความรักของคุณนะคะ มาดูซิความรักของคุณชาววันอังคารนะจ๊ะ สำหรับคุณวันอังคาร ตื้อเดียว แปดเหรียญเหรอ The Emperor Knight of Wands นะคะ 10 ไม้ Ten of Wands Page of Pentacles เด็กเหรียญ The Hierophant The Hierophant นั่นเอง Page of Swords Five of Swords ห้าดาบ Four of Cups ชาววันอังคารคะ จะบอกว่าเขารักคุณมากนะ เขาจริงจังและซีเรียสเขาเป็นคนที่จริงจังซีเรียสมากเลยความรักของคุณอะเขาคนนั้นของคุณอะนะคะ ซีเรียสทุกอย่างอะทุกอย่างจะต้องเป๊ะนู่นนี่นั่น เออ ความรักก็เช่นกัน นะ ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนไปทานอาหาร หรือจะนัดเดทนัดบอดอะไร คือต้องเป๊ะทุกอย่าง เออ นะ แล้วเขาเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่ทำงานอะ เขาเป็นคนที่ มีคนคุยน้อยมากอะค่ะ แล้วเป็นคนที่รักคนยากมาก แต่เขารักคุณค่ะ เขารักคุณนะ และเขาก็ซีเรียสจริงจังกับคุณมาก ๆ เลย จนทำให้คุณรู้สึกอึดอัด นะคะ ความรักของคุณจะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับชาววันอังคารนะคะ คนชาววันอังคารความรักช่วงนี้นะ ถ้าเป็นคนโสด คือคนคนนี้บอกความรู้สึกยากมาก ถ้าเป็นคนโสดนะคะ ถ้าคนเป็นคนที่แบบแอบรักแอบชอบอะเขาจะชอบแสดงท่าทางมากกว่าคำพูด ถ้าเป็นคนที่ดีลกันแล้วก็คือแบบเขาจะจู้จี้จุกจิกกับคุณมากๆนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย คือตอนแรกอะไม่กล้าพูดนะเออตอนแรกชอบกันใหม่ๆแอบชอบใหม่ๆก็ไม่พูดหรอก อือหือพอชอบกันแล้วเป็นแฟนกันแล้วหรือดีลกันแล้วอะไรก็แล้วแต่ความสัมพันธ์ของคุณโอ้ยนู่นนี่นั่นนะจัดจงจัดแจงค่ะ แต่เขารักคุณแล้วซีเรียสจริงจังกับคุณมากๆ แล้วเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวนะคะ เป็นคนที่รักคนยากสำหรับผู้ที่ move on กันไปแล้วนะคะ เขาคิดถึงคุณมากๆค่ะ และอยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ และจะตามเป็นคนที่ตามจิก จริง ๆ ค่ะ ถ้าสมมุติว่าคุณแบบโอ๊ยรำคาญอยากจะเลิก อยากจะ move on อยากที่จะเงียบๆโอ้โฮเขาจะตามจิกคุณถึงที่สุด เขาจะตามคุณถึงที่สุดจนที่แบบว่า ถ้าเกิดคุณจะเลิกกับเขาจริง ๆ จนไม่ไหวแล้วเขาถึงจะยอมแพ้นะคะ คนคนนี้ไม่ได้ยอมแพ้ง่ายๆ ว้าว เป็นคนจริงจัง คุณจะเจอกับคนที่จริงจังมากๆซีเรียสซีเรียสจริงจังมากๆ แม้กระทั่งในความรัก โดยเฉพาะในความรักด้วยนะคะ ความรักของคนวันอังคารนะคะ คุณจะเจอคนแบบนี้นะคะ หรือไม่งั้นก็เป็นคนที่บอกความรู้สึกยาก ไม่บอกไม่อะไรไม่พูดอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ มาดูซิจะเกิดอะไรขึ้นอีกกับชาวความรักของชาววันอังคารนะ จะเกิดอะไรขึ้นอีกกับของความรักชาววันอังคารจะดีขึ้นนะ ความรักของคุณจะดีขึ้นหมายถึงว่า คุณแม่หมอมองว่าคุณเองจะ balance กับเขาอะก็คือหมายถึงว่าจะยอมโอนอ่อนผ่อนตามเขาอะไรอย่างงี้นะคะ เนี่ยเขาเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่ตรงมากเคร่งมากอะไรที่เป็นแบบเนี่ย King of Pentacles เป็นคนที่แบบ มันเป็นคนที่ตรงอะเคร่งด้วยอ๋อนะ เนี่ยเขาเป็นผู้ใหญ่มากๆมีการจัดแจงจัดการ The Hermit นะคะ คุณจะเจอกับผู้ใหญ่ที่แบบว่าแบบ จัดการจัดแจงอะไรได้ดี ถึงแม้ว่าเขาจะอายุน้อยกว่าคุณแต่ว่าเขาดูเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณมาก ๆ เลยนะคะสำหรับคุณชาววันอังคารนะ แต่ว่าความสัมพันธ์จะดีขึ้นอย่างแน่นอนเขา ไม่มีแผนไม่มีอะไรค่ะ อยากจะมาก็มาอยากจะไปก็ไปนะ แต่เขาก็รู้อยู่ว่าคุณ รู้ว่าเขารักคุณ นะ คือการแสดงออกของเขาเนี่ยมันทำอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นซีเรียสเรื่องของความรักอยู่แล้วนะคะ เขาแสดงออกว่ารักคุณอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าก็อย่างว่าแหละความรัก ของชาววันอังคารก็ไม่ค่อยสมบูรณ์นัก คืออย่างที่บอกแหละเขาเป็นคน เคร่ง <laughs> เป็นคนที่เคร่ง เป็นคนที่เครียด เป็นคนที่แบบเป๊ะ คุณก็เลยรู้สึกอึดอัดอย่างที่แม่หมอบอกอะนะคะ คุณก็เลยเหมือนตัวคุณน่ะไม่ค่อยมีความสุข แต่เขามีความสุขดี อะไรอย่างนี้นะคะ เขามีความสุขดี และความสัมพันธ์อาจจะดีขึ้น เพราะว่าคุณต้องยอมเขา ประมาณนี้นะคะสำหรับชาว ความรักของชาววันอังคาร คือคุณ ก็ขี้เกียจไปเถียงขี้เกียจไปอะไรอะยอมไปซะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ แบบ เขาก็ทำตามใจตัวเขาเองอะเขาอยากจะทำอะไรก็ทำอยากจะไปไหนก็ไปอยากจะชวนไปไหนก็ไปคุณก็ต้องไปอะไรเงี้ยประมาณนี้นะคะ ความรักของคุณ แต่สิ่งที่ดีที่สุดคือเขารักคุณคนเดียวค่ะเขารักคุณรักจริงรักแบบจริงรักจริงรักจังรักแบบ รักมากๆอะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้แม่หมอจะมาเปิด <coughs> เพิ่มนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวความรักของชาววันอังคารนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ด้วยไพ่Romance Angel นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของความรักของคนชาวอังคารนะคะ ชาววันอังคาร แนวโน้มความสัมพันธ์นะ ของความรักของคนชาววันอังคารนะจ๊ะ Love yourself first Love yourself first Love yourself first หมายถึงคุณก็อยู่ ดูแลตัวเอง คุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง หรือคุณอยากจะอยู่ห่างเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Keep an open mind เนี่ยเขาตามติดคุณตลอด Very soon Trust แม่หมอมองว่าเขาตามติดคุณตลอดนั่นแหละค่ะ ถึงแม้ว่าคุณจะอยู่คนเดียวหรือจะอยู่คนละที่คนละแดนคนละไกลกันอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ปล่อยคุณอะค่ะ หมายถึงเขาก็จะโทรตามโทรจิกโทรอะไร อ๋อ ก็จะลืมบอกไปนะคะว่าอาจการทำงานการทำนายเนี่ยอาจจะเป็น vice versa สลับกับฝั่งกันได้ ฝั่งตามจิกตามโทรจิกอะไรอาจจะเป็นฝั่งคุณก็ได้นะคะ ก็เอาไปปรับใช้กับสถานการณ์นะคะ แต่ว่าแม่หมอมองว่าเขาเร็วๆเนี่ยก็จะมีการบอกความรู้สึกนะสำหรับคนที่แอบรักแอบชอบ แล้วคนที่ดีลกันแล้วก็แบบจะมีการแบบพัฒนาความสัมพันธ์ให้มากขึ้นกว่าเดิม ใกล้ชิดกันมากขึ้นกว่าเดิม หรือมีอะไรที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ คือเขาไม่ปล่อยคุณอะไม่ปล่อยให้คุณห่างแล้วตอนเนี้ยก็จะมาทัชคุณอะนะคุณเท่านั้นนะคะคุณเท่านั้นที่เขาต้องการนะคะ ก็จบไปในแรนดอมนี้นะคะ แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ จากนางไหมไพ่ยิปซีซีซี